Power Factor หรือค่าตัวประกอบกำลังไฟฟ้า คือค่าตัวเลขอัตราส่วนของกำลังงานไฟฟ้าที่ใช้งานจริง หรือ Real Power โดยสามารถอธิบายให้เข้าใจง่ายได้ว่า Power Factor คือตัวเลขที่บอกถึงกำลังงานไฟฟ้า ที่ได้ใช้ประโยชน์หรือเกิดการทำงานจริง โดยส่วนที่เกินจากกำลังงานที่ใช้ทำงานจริงจะเรียกว่ากำลังงาน Reactive หรือ Reactive Power โดยทางการไฟฟ้าได้มีมาตรการกำหนดให้ผู้ใช้ไฟฟ้าให้มีค่า Power Factor สูงกว่า ศูนย์จุดแปดห้า ขึ้นไป ยิ่งค่า Power Factor ใกล้ หนึ่ง มากเท่าไหร่ กระแสไฟฟ้าจะยิ่งเสถียรมากยิ่งขึ้น หลอดไฟ LED จาก INFINITE มีค่า Power Factor โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า โดยทำให้มีกระแสไฟฟ้าที่เสถียร ผ่านเกณฑ์การทดสอบจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ว่าหลอดไฟ Infinite LED ที แปด Tube รุ่น Ultra Safe ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ระดับ สาม ดาว สินค้าได้รับมาตรฐานมอกทำให้มั่นใจในคุณภาพ หากคุณต้องการคำปรึกษา หรือสนใจติดตั้งหลอดไฟ LED เพียงแค่ติดต่อเรามาเท่านั้น Infinite LED ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ